ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ของลุงนุ้ย วันนี้ลุงนุ้ยกลับมาแก้บนที่วัดดอยคำ เออมีน้องเอิญกับน้องฟุก วันนี้ลุงนุ้ยกลับมาถึงร้านโอกระจูแล้ว มาถ่ายวิวเครื่องบินนะ ให้ไปเลยมันต้องเข้าไปเจ็บมันต้องฟังมันต้องฟัง <laughs> ให้ไปลุ้นมาถ่ายเพื่อน เอาไปไปไปลุ้นยืนนี่ครับ ถ่ายไปลุ้นกัน ยืนดีกว่ายืนดีกว่าไปลุ้น เออนี่นี่เหมาะนี่ อ่าได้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  ถ่าย คุณน้อยหน่อย ใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆก็ได้เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆไม่ต้องไกล อืม
เออ
นะ
น้อยหน่อย น้อยหน่อยนึง
อ่า กดชัตเตอร์ไปเลยเลยเวียนกดไปเลยกดมัน คือ คือเข้ามาใกล้เดินเข้ามาใกล้ๆเลยเดินเข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องถ่ายไกลไปรุ่นเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ใกล้มันหันเต็มนี่
อ๋อ อืม ใช่ไหม
นี่พ่อนี่นี่พ่อนี่
คุณน่ะ ไอ้หนวดไอ้เขานั่น
มา ไปเลย โอ้กระจูปะ
เนี่ยอ่า
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยววันหลังจะไปเที่ยวศิลาแลงวัด
ยังไม่เคยขับรถผ่านเลยไปได้ไง
ไป
เอ้ยปกติเฮียจะนั่งเครื่องอย่างเดียวเลยไง
ก็ใช่ไง
นะ
ไป
สวัสดีค่ะเข้าร้านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลูกค้าวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านด้วยนะคะ
ครับผม สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
ลูกค้ามีโต๊ะหรือยังคะ
ยังมีครับ
ยังเลยครับ
กี่ท่านคะ
สองท่านน่ะ
รับเป็นแอร์หรือ open คะ
อยากว่า
รับเป็นห้องแอร์หรือว่า open คะ
โอเพนครับจัดบนมา
ด้านบนเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไป
ด้านบนอ่ะ
จัด จัดบนโอเพน
ว่าถือสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ ครับ ไป
คุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
มาสองนะ
สอง สองท่านนะคะเชิญห้องแอร์ด้านบนนะคะขวามือห้องแรกเลย
ครับ ไอ คือโอเพนดีกว่าฮะครับครับ
อ๋อได้ค่ะเชิญค่ะ ขวามือห้องแรกเลยนะคะ
ครับ
ห้องแอร์เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เรียนเชิญด้านในเลยนะคะที่โต๊ะหรือยังคะ
ครับ ยังอ่ะยัง
ยังเลยครับ
กี่ท่านคะ
ครับ
กี่ท่านนะคะ
ครับ
ตรงนู้นไหมสองท่าน
อ่าเอาเอาปุ้นก็ได้ไป
ตรงนี้ก็ได้
อ่า
ตอนนี้นะคะ
ครับ
ขออนุญาตแจ้งรายการอาหารหมดก่อนนะคะ วันนี้สเต็กแกะตุ๋นแล้วก็สลัดผลไม้หมดนะคะลูกค้า เมนูแนะนำวันนี้มีปลาหิมะย่างซี่โครงอบน้ำผึ้งแล้วก็ไก่ไวน์แดงนะคะเดี๋ยวสักครู่รับออเดอร์นะคะ
ไปลุ้นจะเอาอย่าง
อย่างเดียว
ขออนุญาตล้างจานนะคะ
ครับ
ไม่จะเอาอย่างอ่ะ
เอาเอาเอาข้าวผัดขาแกะข้าวผัดอย่างก็ได้นะ
เป็นไง อย่างเดียวหน่อยนะ
นี่บอก จี้ซุมไปเลยแหละ
เออก็ว่าเนาะ
จี้ซุมไปเลยเดี๋ยววิรุ่น
แต่พอทีนี้กับ
เอาแล้วเนาะจะ
เอาอย่าง
จะปิดคลิปละ ครับบรรยากาศในร้านกับคนกัน กินกันเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะครับมาสองมาสามมา
เข้า
เออเอาเอาจะมีข้าวมีอย่างนี้นะเออ
เออเอาอย่างดีนี่
เอา
หมู
เออเอาหมูก็ได้เอาอย่างก็ได้